ปีหนึ่งผมจะต่อย2ครั้งเพราะผมก็ติดเหมือนกันแบบว่าอินดี้ครับเฮ้ยผมไม่ได้ฟุกนะในไทยอ่ะผมไม่ค่อยประทับใจอะไรสักเท่าไหร่ <laughs> นอกจากเมืองนอกผมไม่ค่อยได้สู้ในไทยมากเท่าไหร่ผมแทบยังไม่ได้เห็นเงินด้วยซ้ำเพราะผมก็โอนให้แฟนหมดเลยผมก็ไม่เห็นเงินเลยแล้วก็แบบว่าดีใจแล้วพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเราไปชกวันแล้วเราชนะ ผมก็ชอบนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผมก็ชอบแบบชอบหมดเลยใครให้ฉายาอะไรผมก็ชอบพอดีผมเห็นในเพจหนึ่งจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขาบริจาคเส้นผมผมก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากทำบ้างอ่ะแบบว่าผู้ชายแค่ 1% อ่ะที่จะไปบริจาคเส้นผมอ่ะผมก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากทำบ้างอ่ะมันเท่ดีอ่ะผมก็เลยแบบว่า อยากทำได้อยากทำได้เหมือนเขาอ่ะ ผมก็แบบว่าเป็นคนสนุกนะแบบว่าถ้ารู้จักผมจริงๆผมเป็นคนตลกก็คืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรแบบเนี้ย ผมเป็นคนพูดเยอะแล้วแต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็แบบว่าถ้าอยู่กับเพื่อนสนิทอย่างนี้ผมก็จะพูดแต่ผมเป็นคนขี้อายมากผมก็ พยายามที่จะพูด พอเจอกับแฟนก็เมื่อก่อนพี่ชายผมมีแฟนเป็นฝรั่งแล้วก็เขาเป็นเพื่อนแฟนพี่ชายผมอีกทีหนึ่งผมก็เลยแบบว่า ก็ไปจีบเขาก็ส่งติ๊กเกอร์ไปหาเขาทุกวันก็คุยภาษาอังกฤษไม่เป็นหรอกก็ส่งติ๊กเกอร์ไปหาเขาทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยเจอหน้าเขาก็ซื้อผลไม้ไปให้เขาอะไรแบบเนี้ยใช่ครับพัทยาเขาชอบมาหาแฟนพี่ชายผม ก็เลย จีบเขา มันระดับโลกครับทุกคนแบบว่าของจริงเท่านั้นที่จะไปอยู่ที่นั่นได้แล้วครั้งหนึ่งในชีวิตนักมวยของเราอ่ะแบบว่าความฝันของผมเลยมันเป็นความฝันแบบว่าอยากไปสู้ในวันอ่ะ เข้าไปได้เพราะมี โปรโมเตอร์เรียกว่าเอเย่นของผมมาเขาแบบว่าเสนอผมไป ให้พี่ชาตรีอย่างเงี้ยผมก็เคย2 ปีที่แล้วผมเคย เสนอตัวเองเข้าไปแต่มันก็ยังไม่ได้ก็บอกพี่ชาตรีผมอยากขอโอกาสขอผมได้สู้ผมไม่ต้องการเงินผมก็บอกผมก็เขียนไปผมไม่ต้องการเงินผมก็เขียนไปประมาณเนี้ยผมก็รอมาประมาณ2 ปีแล้วก็แบบว่ามันไม่ได้อะมันไปไม่ได้อะมันยากมากที่จะไปที่นั่นผมก็เลยหาเอเย่นตอนนี้เอเย่นก็ส่งผมไปส่งหลายรูปส่งหลายคนนะแต่ไม่รู้ทำไมพี่ชาตรีเลือกผมนะผมก็เลย ดีใจมากที่ได้สู้ ในวัน ก็พยายามโฟกัสครับบู๊ เพราะทางวันมันก็อยากให้มวยออกมามันอะไรแบบนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนสไตล์ผมก็บู๊มาตลอดพยายามบู๊สู้สุดหัวใจอะไรประมาณนี้ครับ ครั้งที่สองอ่ะก็แบบว่า ดีใจครับแบบว่าได้ต่อยน็อกเพราะเรียมเขาบอกผมว่าผมฟุกผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยผมไม่ได้ฟุกนะมันเป็นการดูถูกผมแล้วผมน็อกเขาได้ผมก็ตะโกนเลย say I fluke again say I fluke again เหมือนทุกคนไม่เข้าใจ <laughs> แต่ทุกคนเสียงผมแหลมตอนนั้นตอนที่ผมขึ้นไปบน เขาเรียกว่า stage ผมก็ตะโกน say I fluke again say I fluke again แบบแต่ผมก็ไม่ได้เป็นการดูถูกเขาแบบผมก็ดึงสติกลับมาเพราะผมก็หลุดเพื่อความดีใจของผม พี่นิกกี้ก็เป็นมวยที่เก่งมากเป็นตำนานคิกบ็อกซิ่งเป็นแชมป์5สมัยผม ก็แบบว่าดีใจที่ได้สู้กับเขาแล้วชนะเขามาได้ก็แบบดีใจมากครับก็ไม่ได้ละผมว่าไม่ได้ผมแทบยังไม่ได้เห็นเงินด้วยซ้ำเพราะผมก็โอนให้แฟนหมดเลยผมก็ไม่เห็นเงินเลยทุกวันนี้ผมมีตังค์200เข้าบัญชีทุกวันขอให้ผมได้แชมป์มวยไทยของวันก่อนแล้วผมไปแน่คิกบ็อกซิ่งผมต้องการที่จะไป คือพี่น้องญาติผมต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วผมก็เกิดมาผมก็จำได้ว่าเราอยู่ในค่ายมวย ตั้งแต่เด็กผมก็เลยเห็นเขาไปวิ่งแล้วก็ไปวิ่งกับเขาไปซ้อมกับเขา ก็คิดว่าผมก็ต่อยตั้งแต่7 ขวบครั้งแรกแม่ก็พาไปต่อยที่บาร์ ผมก็ไปต่อยเขาเปรียบคู่กันแล้วก็ต่อย ได้100 บาทแล้วไฟแรกได้100แล้วก็ไปเดินเก็บทิปกับฝรั่งอีกได้ 700-800 ก็โอเคตอนเด็กๆผมไม่ค่อยเก่งนะแพ้บ่อยอะไรแบบนี้ผมก็เลยบอกว่า หงุดหงิดตัวเองก็แบบว่าไม่เอาไม่ต่อยแล้ว เรายังเรียนไม่มากพอเรายังไม่รู้มากพอ พอเราฝึกหนักขึ้นพอเราชนะแล้วมันก็สนุก มากขึ้น มีสไตล์ของตัวเองมากขึ้นก็สนุก ผมคิดว่าตอน17ครับเริ่มโตแล้วตอนนี้ก็ทำน้ำหนักไม่ค่อยได้แล้ว พอไปชกที่ราชดำเนินครั้งแรกก็ชนะแล้วตอนนี้ผมเป็นคนที่ทำน้ำหนัก ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ตัวใหญ่เร็วด้วยก็เลยไปชกเมืองนอกอะไรแบบนี้ครับ ในไทยผมไม่ค่อยประทับใจอะไรสักเท่าไหร่ ผมนอกจากเมืองนอกผมไม่ค่อยได้สู้ในไทยมากเท่าไหร่ปีหนึ่งผมจะต่อย2 ครั้งเพราะผมก็ติดเหมือนกันแบบว่าอินดี้ครับปีหนึ่งต่อย2 ครั้งแล้วบอกเฮ้ยมึงเอาอะไรมากินวะปีหนึ่งต่อย2 ครั้งก็บอกแต่ผมชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้แบบว่าปีหนึ่ง2 ครั้งอะไรแบบนั้นแล้วต่อยแล้วก็หายไปเขาบอกเดี๋ยวนี่จะดังนะต่อยมวยแบบนี้เอาแล้วผมก็หายไปเลยผมก็หายไปเลยก็หายไปเป็นปีแล้วก็ค่อยกลับมาต่อยอีก ปีหนึ่งต่อยครั้งหนึ่ง2 ครั้งอะไรแบบนี้ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแบบแค่ต่อยเพื่อสนุกเฉยๆอะไรแบบนี้ไม่ได้ต่อยแบบ จะเอาเงินเยอะๆหรือว่าอะไรแบบนี้ไปแล้วก็ไปต่อยที่รัสเซียไปจีน อิตาลีฝรั่งเศสอย่างเงี้ยพาไปครับแมตช์ที่ผมประทับใจก็คือรัสเซียผมชนะอิสลาม ก็ผมก็ประทับใจมากก็เลยแบบว่า เป็นไฟท์ที่ยากอ่ะเขาชนะพี่ชายผมด้วยแล้วผมก็ต้องไปสู้กับเขาแล้วผมก็ชนะมาได้ก็แบบโอ้ประทับใจมากแบบก็ภูมิใจทำให้ที่บ้าน มีรายได้มีไม่ต้องลำบากบอกแม่ไม่ต้องลำบากแล้วนะ ทำได้แล้วอะไรแบบนี้ ตอนนี้มันก็ยังไม่เรียกว่าจุดสูงสุดแต่มันก็แบบว่า ผมก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็แบบว่าดีใจแล้วพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเราไปชกวันแล้วเราชนะก็ของจริงแล้วอะไรแบบเนี้ยพ่อผมก็เหนื่อยเหนื่อยด้วยกันมาเหนื่อยด้วยกันมาตลอดก็ขอบคุณพ่อที่ อยู่เคียงข้างกันเหนื่อยด้วยกันมาเช้าเย็น ก็ขอบคุณมาก แล้วเราจะเป็นแชมป์ด้วยกันผมอยากเป็นแชมป์ร่วมกับพ่อ ก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ผมตลอดก็ติดตามต่อไปครับผมจะเอาแชมป์กลับบ้านเราให้ได้ครับ ผมจะเป็นแชมป์วันให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมชอบมากก็ตอนเด็กๆผมเห็นโปสเตอร์มันเป็นแชมป์4แชมป์เขาบอกว่าเอ้ยนี่ทีมอะไรอ่ะ ก็เลยแบบว่าเชียร์ที่พี่ชายเชียร์ผมก็เลยแบบเชียร์ตามนะแต่พ่อผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะแต่ผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่ามันเก่งดีผมว่าตอนเด็กๆเรามองเราก็ไม่รู้หรอกครับว่านี่คือทีมอะไรแต่ชอบเพราะเห็นว่ามันเป็นแชมป์เยอะดี น่าที่จะเก่งอะไรประมาณนี้ ผมก็ไป แฟนพาไปผมก็ไปอยู่ไปอยากไปโอลด์แทรฟฟอร์ดอยากไปก็เลยแบบว่าเราแฟนพันธุ์แท้เราอยากเรา ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเด็กผีอยากจะไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมก็เลยอยาก ครั้งหนึ่งอะก็เลยไปใช่ครับ เตะบอลอยู่เป็นประจำครับชอบเตะบอลด้วยเพราะพี่ชายเปิดสนามบอลผมก็เลย ลงไปเล่นกับเขาอะไรแบบนี้ครับผมคล้ายคาวานี่คล้ายแบบนี้ครับเขาบอกว่าโอ้เล่นเหมือนคาวานี่เลยแล้วใครจะกล้าเข้าบอลเนี่ยเล่นแบบนี้
ภูเขาหรือทะเลครับ
ทะเลครับ
เอเชียหรือยุโรปครับ
ยุโรปครับ
ร็อกหรือป๊อปครับ
ล็อกครับ
ฟุตบอลหรือบาสครับ
ฟุตบอลครับ
งูหรือจระเข้ครับ
จระเข้ครับ
หมัดหรือเตะครับ
หมัดครับ
หนังผีหรือหนังรักครับ
หนังรักครับ
มาเวลหรือดีซีครับ
มาเวลครับ
ฤดูร้อนหรือฤดูหนาวครับ
ฤดูหนาวครับ
เฟซบุ๊กหรืออินสตาแกรมครับ
เฟซบุ๊กครับ